สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมสวัสดี FC นะครับ มาพี่น้องมีรถเข้ามาใหม่นะครับ L5018 ผู้ใดหา L5018 มือสอง มาเบิ่งกันนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งคันแรกนี่ผมให้ดาว10,000คันนี้ให้ดาว10,000พอนะครับรับรถจ่าย10,000 บาทนะครับผมได้ผ่านหน้าผ่านหลังพร้อมนะครับ10,000บ่ต้องจ่ายหยังเพิ่มพี่น้อง ปรับสภาพให้ใหม่จัดส่งให้ฟรีนะครับ ได้ใบดานาก็ผ่านหลัง สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่เดิมๆแบบแท็กซี่เลยบ่มีหม่องแกะนะครับ ตัวนี้รถปี2565ครับ ชั่วโมงใช้งานอยู่ 2,900 ชั่วโมงนะ 2,900 ชั่วโมงนะ รถแต่ชั่วโมงหลายแต่ รถสภาพดีนะครับผมบ่ฮู้เพิ่นเอาไปแล่นอีหยังนะครับเอาไปลากแล่นลากอีหยังสักอย่างเพราะว่าการใช้งานเนี่ยบ่ค่อยได้ใช้งานเลยนะครับเบิ่งรถแบบว่าบ่ค่อยแบบบ่ได้ใช้งานหนักนะครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นใช้ไถใช้ปั่นนำบ่นะครับแต่ว่าเบิ่งแล้วมันจะเอาไปลากอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ารถ เบิ่งครับสีข้างล่างแทบสิบ่หลุดเลยนะครับผม ข้างล่างนี่แบบ แทบเนี่ยสีเบดานยังออกบ่เบิดเลยครับ 2,900 ชั่วโมงนะใช้งานเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นใช้หยังนะครับน่าจะเป็นงานลากครับเน้นเป็นงานลากหลักๆเลยนะงานไถงานปั่นนี่บ่ค่อยได้ใช้นะผมว่าเพราะว่าข้างหลังยังแทบสิบ่มีห้อยใช้งานเลยครับ มีใส่ แต่ตัวนี้ เนี่ยจักหน่อยโซ่ก็จะได้เปลี่ยนให้ใหม่แต่ว่าข้างหลังแบบ บ่มีแม้แต่คราบหยังเลยนะครับผม งามครับตัวนี้งาม นะครับยางหน้ายางหลังสวยๆเลยนะครับดาว10,000พอนะครับ10,000จบเลยบ่ต้องจ่ายหยังเพิ่มนะครับ ราคาเงินสดก็505,000 บาทครับ505,000 บาทนะครับโปรโมชั่นดี ปกติก็ราคา600,000หมดแล้วครับลดให้505,000 บาทนะครับ ตรวจเช็คให้ไหมปรับสภาพให้ไหมครับผมเก็บสีใหม่ก็ได้หรือเอาสีเดิมก็แล้วแต่เฮานะครับปรับสภาพให้ใหม่พร้อมใช้งานจัดส่งให้ฟรี นะครับ งวดกับผ่อน6 ปีครับผู้ใดอยากผ่อนดาว10,000นะครับผ่อนได้6 ปี รายปีมีงวดย่อยนะครับผม ผ่อนจังซี่ครับงวดต่อปีเดือน จ่ายงวดย่อยเดือนละ2,011 เดือนนะครับเดือนที่2จ่ายงวดปี 105,050 บาท งวดปี 105,050 บาท นะครับ อันนี้ สีงามนะครับสีงามงามทั้งคันเลยนะครับ 2,900 ชั่วโมงแต่ว่ารถงามงามนะครับผู้ใดได้ไปเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ ดาวแค่10,000นะ ดาวเป็นแสนเหลือดาว10,000นะครับ ดาว100,000นะครับปกติดาว100,000นะครับผมให้ดาวแค่10,000คุ้มป่ะครับ นะครับคักก็ถือรางวัลที่หนึ่ง <laughs> คักก็ถือเลขนะครับผมนี่คุ้มแห้งนะครับดาว10,000พี่น้องจากดาว100,000ให้ดาวแค่10,000มองรถนี่แทบสิบ่มีตำหนิเลยนะครับ สีสันยังสวยยางยังดอกยางเต็มไม้เลยนะครับอย่างอันนี้มากับรถทุกอย่าง นะครับหลังคาไม่มีแตกไม่มีหักแล้วก็เบาะ ยังดีๆบ่มีหอดขาดนะครับแสดงว่าเพิ่น ใส่งานแบบทนุถนอมคักนะครับผมรถแบบว่า 2,900 ชั่วโมงยังดีๆเลยนะครับ ผู้ใดสนใจติดต่อได้ครับ 0610244343 นะครับ 0610244343 นะครับผ่อนรายเดือนก็ได้นะครับผ่อนรายเดือนเดือนละ 9,000 นะครับ เอามาอีกคันหนึ่งนี่ผมพามาเบิ่งปกติแล้วนี่จะเป็นรถแบบนี้ครับรถปี 2566 ตัวนี้ปี 66 เนาะอันนั้นปี 65 นะครับ 2,900 ชั่วโมงแต่ว่าตัวนี้ปี 2566 ใช้งานไปแล้ว 1,144 ชั่วโมงครับ 1,144 ชั่วโมงเบิ่งครับ 1,100 บ่ขาดนะแต่ว่าอย่างอื่นบ่เป็นอย่างนะธรรมดา บ่ขาดแต่ว่าคันนั้นเพิ่นนั่งจังใดเพิ่นก็ยีน้ำหนักเบาได้เบาะกับบ่ขาด 2,900 ชั่วโมง เบาะหอนบ่ขาดนะ สภาพเดียวกันเลยนะครับผม 1,100 กับ 2,900 ชั่วโมง นะครับสภาพเดียวกันเลย ตัวนี้ราคา 560,000 บาทครับ ตัวนั้น 505,000 ตัวนี้ 560,000 บาทนะครับ สภาพเดียวกันเลยนี่ 560,000 บาทนะครับดาวเริ่มต้น 45,000 ดาวเริ่มต้น 45,000 บาทผ่อน ได้ 6 ปีคือกันครับรายปีมีงวดย่อยนะครับงวดย่อยเดือนละ 2,000 11 เดือนคือกันเดือนที่ 22จ่ายงวดปี 110,183 บาทครับ 110,183 บาท นี่ก็ไม่ครับอันนี้ไม่งาม ผู้ใดอยากได้ชั่วโมงหน่อยปีใหม่ชั่วโมงพันหลายนะครับแนะนำคันนี้เลย 1,100 ชั่วโมงครับสภาพดีมากนะครับดีเยี่ยมเลยนะครับ ดาว 45,000 ครับคันนี้ ใบด้านหน้าพร้อมพานหลังคือกันนะครับ ท่านอยากได้ดาวน้อยๆแนะนำคันนั้นเลยนะครับ แนะนำคันนี้เลย หรือผู้ใดอยากได้ฟรีดาวมันก็มีอยู่ครับแต่ว่าก็จะเป็นแบบ อาจจะเป็นปีเก่าลงไปเนี่ยเล็กน้อยนะครับปี 64 63 นะครับผม ประมาณนั้น หรืออาจสภาพอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้อาจจะไม่ปานนี้นะครับ จะก็มีนะครับผู้ใดอยากได้ฟรีดาวแต่ว่าแนะนำว่าให้ดาวคันนี้10,000 เดียวดีกว่าสภาพดีมากนะครับผม เอาขอบคุณที่ติดตามรับชมครับพี่น้องครับสนใจคันใดก็จังติดต่อเข้ามาสอบถามกับเซลแมนได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0610244343 0610244343 นะครับ ตรวจเช็คให้ปรับสภาพให้ใหม่พร้อมใช้งานจัดส่งให้ฟรีนะครับ อุปกรณ์เขาก็ผลเป็นตรวจเช็คให้เก็บรายละเอียดให้ใหม่พร้อมใช้งานเลยไปฮอดบ้านงามๆเลยนะครับสำหรับมือสองนะ เอาขอบคุณที่ติดตามรับชมครับพี่น้องครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ